สวัสดีค่ะนักเรียนป .สี่ นะคะ วันนี้เรามาเริ่มนะคะ หน่วยการเรียนรู้ใหม่ของเราก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่หกเรื่องแรงและการเคลื่อนที่นะคะ เราจะมาดูกันว่าหน่วยการเรียนรู้ที่หกมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะ แผนผังหัวข้อหน่วยการเรียนรู้ก็จะแบ่งเป็นเนื้อหาย่อยสองส่วนก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกมวลและน้ำหนักของวัตถุนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมวลของวัตถุที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ นะคะ ต่อไปนะคะ แรงและการเคลื่อนที่นะคะ หัวข้อแรกแรงโน้มถ่วงของโลกมวลและน้ำหนักของวัตถุ เขาบอกว่าวัตถุที่ตกจากที่สูงอย่างอิสระจะเคลื่อนที่ลงสู่พื้นโลกไม่หลุดลอยไปไหน ไม่ว่าวัตถุนั้นจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่ จะมีแรงมากระทำให้วัตถุเหล่านั้นตกลงสู่พื้นโลกเสมอ อย่างเช่นเม็ดฝนใช่ไหมคะ ตกลงสู่พื้นโลก ปากกาอย่างเงี้ยก็ยังไงก็ตกลงสู่พื้นโลกนะคะ ก้อนหินตกลงสู่พื้นโลก แม้กระทั่งฝุ่นเล็กๆน้อยๆก็ตกลงสู่พื้นโลก ทุกอย่างจะตกลงสู่พื้นโลกเสมอ ไม่ว่าจะหนักจะเบาแค่ไหนก็ตามนะคะ ไม่มีสิ่งใดลอยค้างอยู่กลางอากาศเลย แม้แต่อย่างเดียวนะคะ ทุกอย่างจะตกลงสู่พื้นโลกหมดเลยนะคะ อ่า นี่คือบุคคลสำคัญคนหนึ่ง โอ้ นั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลแล้วมีแอปเปิลตกใส่หัวด้วย ใครน้อนะคะ ใครคิดออกนะคะ ลองนึกชื่อเขาดูซินะคะ แล้วลองดูนะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกัน แล้วก็เมื่อดูคลิปจบเนี่ย คุณครูก็จะนะคะ ให้นักเรียนรู้ว่า อ๋อ นี่ไง คนนี้เองที่ฉันรู้จักนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปดูคลิปกันเลยนะคะ อ่า แป๊บหนึ่งค่ะ โอเค เริ่มได้เลยนะคะ ตั้งใจดูนะคะ
สวัสดีครับครูกวาง โอ้ บังเอิญจังเลยอะมาเจอครูกวางที่ตลาดด้วยอะครูกวางมาซื้ออะไรเหรอครับ
อืมสวัสดีค่ะทอสสวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ ครูกวางกำลังเลือกซื้อแอปเปิลอยู่เลยค่ะ กำลังจะซื้อกลับไปรับประทานที่บ้านอยู่พอดีอืมแล้วทอสล่ะคะ เดี๋ยวครูกวางจะซื้อเผื่อทอสนะคะ ทอสเอากี่ลูกดีคะ
อุ้ยขอบคุณครับ ครูกวางใจดีจังเลยอะทอดขอสองลูกพอแล้วครับ
แป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะ อืม อืม ได้แล้วของครูกวางกับของทอสค่ะ
เดี๋ยวทอดช่วยถือไปให้ครูกวางนะครับ
อืม ขอบคุณทอนมากๆเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยค่ะ
ครูกวางครับ ตอนที่ทอดถือถุงแอปเปิลให้ครูกวางอะทอดสงสัยจังเลยว่าทำไมแอปเปิลถึงหนักจังเลยอะครับ
อืม ถ้าสงสัยเดี๋ยวครูกวางนะคะ จะพานักเรียนแล้วก็ทอสเนี่ยไปเรียนรู้กันค่ะ แต่เอ๊ะนักเรียนรู้จักคำว่ามวลกับน้ำหนักกันไหมคะ
ทอดรู้จักน้ำหนักครับ เป็นตัวเลขอ่านจากตาชั่งครับ แต่ว่ามวลน่ะทอดไม่เคยได้ยินเลยนะครับ
อืม งั้นเดี๋ยวครูกวางนะคะ จะพานักเรียนกับทอสนะคะ ไปเรียนรู้คำว่ามวลกับน้ำหนักนะคะ โดยอ่านเรื่องนี้ด้วยกันค่ะ
เย้ ทอดอยากไปอ่านแล้วครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปอ่านเนื้อเรื่องกันค่ะ ครูกวางนะคะก็มีคำถามค่ะ ที่อยากจะให้ทอสกับนักเรียนเนี่ยช่วยกันตอบคำถามในหัวข้อคิดก่อนอ่านค่ะ มีด้วยกันสามข้อนะคะ ข้อแรกก็คือ มวลคืออะไร อืม ข้อที่สองค่ะ วัตถุมีน้ำหนักได้อย่างไร และคำถามที่สามนะคะ มวลและน้ำหนักของวัตถุเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร อืม ในระหว่างนี้นะคะที่นักเรียนกับทอสนะคะกำลังตอบคำถามอยู่เนี่ยสามารถกดปุ่มพักเพื่อไปตอบคำถามนะคะ แล้วเมื่อตอบคำถามเสร็จเนี่ยก็กดปุ่ม play เพื่อทำกิจกรรมต่อได้เลยค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ นักเรียนแล้วก็ทอสเนี่ยจะได้พบคำสำคัญนะคะสามคำค่ะ มีคำว่าอะไรบ้างไหนทอสลองบอกนักเรียนหน่อยสิคะ
คำแรกคือ มวล ภาษาอังกฤษอ่านว่า mass ครับ
อืม เก่งมากเลยค่ะ แล้วคำที่สองนะคะก็คือคำว่าแรงโน้มถ่วง gravitational force และอีกคำหนึ่งนะคะก็คือคำว่าน้ำหนัก weight โดยนักเรียนนะคะจะได้เรียนรู้ความหมายของทั้งสามคำนี้ค่ะจากการอ่านเนื้อเรื่อง โดยระหว่างการอ่านเนื้อเรื่องนะคะ นักเรียนสามารถกดปุ่มพักนะคะ กดปุ่มพักเป็นระยะเพื่ออ่านเนื้อเรื่องไปได้เลยนะคะ อืม ตอนนี้พร้อมกันหรือยังคะ แล้วทอสล่ะคะ พร้อมที่จะไปอ่านเนื้อเรื่องหรือยังคะ
ทอดพร้อมแล้วครับ ทอดจะตั้งใจอ่านและหาคำตอบให้ได้เลยครับ
จากเรื่องที่อ่านนะคะ เป็นเรื่องของ แอปเปิลนั่นเองค่ะ จากที่อ่านไปนะคะ นักเรียนกับทอสนะคะ ก็น่าจะได้คำตอบกันแล้วนะคะ ของคำถามแรกที่ว่า มวลคืออะไร นักเรียนตอบว่าอะไรคะ อืม แล้วทอสล่ะคะ
มวลเป็นปริมาณเนื้อของสสารทั้งหมดที่ประกอบขึ้นเป็นวัตถุนั้นครับ
อืม เก่งมากเลยค่ะ แล้วทอสรู้จักคำว่าสสารไหมคะ
เอ๊ะ ทอสก็ไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนเลยครับ
สสารอาจเป็นคำใหม่นะคะสำหรับนักเรียนแล้วก็ทอสเดี๋ยวครูกวางนะคะจะเป็นคนอธิบายให้นักเรียนแล้วก็ทอสฟังเองค่ะ สสารเป็นสิ่งต่างๆที่สามารถจับต้องหรือสัมผัสได้ มีน้ำหนักและต้องการที่อยู่ แต่คำว่าต้องการที่อยู่ในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าที่อยู่อาศัยเหมือนกับบ้านของเรานะคะ แต่หมายถึงสสารอันหนึ่งจะต้องมีที่ของมัน ถ้ามีวัตถุอื่นเข้ามาแทนที่เดิม สสารนั้นก็จะต้องย้ายไปอยู่ที่ใหม่ค่ะ
อุ๊ย ครูกวางชนท้องทำไมครับเนี่ย
โอ้โห โอ้โห ครูกวางขอโทษนะคะทอส ครูกวางเนี่ยแค่อยากจะยกตัวอย่างให้นักเรียนกับทอสเนี่ยได้เห็นว่าสสารต้องการที่อยู่เนี่ยเป็นอย่างไร ตอนแรกที่ทอสเนี่ยยืนอยู่ในตำแหน่งเนี้ย แล้วครูกวางเนี่ยอยากจะมาอยู่ในตำแหน่งของทอสเนี่ย ทอสจะยืนอยู่ที่ตำแหน่งเดิมได้ไหมคะ
ก็ไม่ได้นะสิครับ ไม่งั้นนะท้อจะกระเด็นออกมายืนข้างๆแบบนี้หรอครับ
ใช่แล้วค่ะ แบบนี้แหละค่ะที่แสดงว่าครูกวางกับทอสเนี่ยเป็นสสารที่ต้องการที่อยู่ค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เองอะพอจะเข้าใจแล้วครับ
ครูกวางยังมีตัวอย่างสสารอื่นๆรอบๆตัวมาให้ดูอีกนะคะ ตอนนี้นะคะ ครูกวางก็มีโหลแก้วที่ใส่น้ำสีเอาไว้นะคะ แล้วก็มี กระดาษเยื่อค่ะ ที่อยู่ในฝาขวดพลาสติกแบบนี้นะคะ ครูกวางจะนำไปวางไว้บนผิวน้ำนะคะ แบบนี้เลย แล้วครูกวางก็ยังมีแก้วพลาสติกใสอีกหนึ่งใบค่ะ เอ๊ะ นักเรียนแล้วก็ทอสคะ คิดว่าในแก้วเนี้ยมีอะไรอยู่คะ แก้วใบนี้นะคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ มีอากาศอยู่นั่นเอง แล้วทีนี้ครูกวางก็มีหนึ่งคำถามค่ะ อยากจะให้นักเรียนกับทอสเนี่ยช่วยกันตอบนะคะว่า ถ้าครูกวางคว่ำแก้วค่ะ อ่า ครูกวางขออนุญาตนะคะ ขยับนี้นิดนึง อ่า ถ้าครูกวางคว่ำแก้ว คว่ำ คว่ำแก้วลงบนฝานะคะที่มีกระดาษเยื่ออยู่เมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็กดแก้วใบนี้ค่ะลงไปให้จมน้ำนะคะให้มิดทั้งแก้วเลยนะคะ นักเรียนแล้วก็ทอสเนี่ยคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับกระดาษเยื่อคะอืมนักเรียนคิดว่าเกิดอะไรขึ้นคะอืมงั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าค่ะ สังเกตดีๆนะคะครูกวางจะกดแล้วนะคะ นักเรียนและทอสช่วยกันสังเกตนะคะ ครูกวางจะยกขึ้นแล้วนะ สังเกตสิคะสังเกตสิคะ โอ้ กระดาษเยื่อเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนแรกน่ะทอดคิดว่ากระดาษเยื่อจะเปียกซะอีกนะเพราะว่าน้ำน่าจะเข้าไปข้างในจนเต็มแก้วซะอีก เอ๊ะ อ๋อหรือว่าเป็นเพราะในแก้วอ่ะยังมีอากาศอยู่ใช่ไหมครับ
เก่งมากเลยค่ะเพราะในแก้วเนี่ยมีอากาศอยู่อากาศเนี่ยต้องการที่อยู่ภายในแก้วนี้ใช่ไหมคะ น้ำจึงเข้าไปอยู่ในแก้วเนี่ยทั้งใบไม่ได้ค่ะ แล้วนักเรียนกับทอสคิดว่าถ้าเราเนี่ยจะให้น้ำเนี่ยเข้าไปอยู่ในแก้วเนี่ยทั้งใบอะค่ะเราจะทำได้ไหมนะ เราจะทำอย่างไรคะ คิดออกกันไหมนะ แล้วนักเรียนเนี่ยจะคิดเหมือนกับทอสไหมคะ ทอสคะทอสว่ายังไงคะ
ทอสคิดว่าทำได้นะครับตอนแรกน้ำเข้าไปในแก้วทั้งใบไม่ได้เพราะมีอากาศอยู่ถ้าต้องการให้น้ำเข้าไปในแก้วทั้งใบได้อะก็ต้องทำให้อากาศออกไปจากแก้วซะก่อนน้ำถึงจะเข้าไปอยู่ในแก้วได้ทั้งใบหรือเปล่าครับ เหมือนกับที่คุณครูกวางอ่ะต้องทำให้ทอสออกไปจากตำแหน่งที่อยู่เดิมก่อนครูกวางจึงจะเข้ามายืนแทนที่ได้นะ
อืม เป็นคำตอบที่น่าสนใจมากเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะคะว่าที่ทอสคิดเนี่ยจะถูกต้องไหมนะ ครูกวางนะคะก็จะเอากระดาษเยื่อนะคะที่อยู่ในฝาขวดพลาสติกวางลงบนผิวน้ำเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เอาแก้วพลาสติกใสนะคะคว่ำลงไปค่ะอืมแต่ทีนี้นะคะตอนที่ครูกวางคว่ำลงไปนะคะ ครูกวางจะใช้วิธีการเอียงแก้วแบบนี้ค่ะทันใดนั้น อืม นักเรียนและทอสลองสังเกตดูสิคะ เกิดอะไรขึ้นคะ เห็นไหมคะ อืม อากาศที่อยู่ในแก้วก็ออกจากแก้วนะคะ แล้วก็ลอยขึ้นด้านบนค่ะ ทำให้ในแก้วเป็นยังไงคะ นักเรียนและทอสเห็นไหมคะ
น้ำเข้าไปอยู่เต็มแก้วได้แล้วครับ กระดาษเยื่อก็เลยเปียกหมดเลยครับ เป็นอย่างที่ทอสคิดเลยอะเย้
อ่า เดี๋ยวลองดูนะคะ เรามาตรวจสอบกันดูสิคะว่าเกิดอะไรขึ้น ครูกวางจะเอาแก้วขึ้นมาแล้วนะคะ อืม อืม จากตัวอย่างที่ครูกวางนำมานะคะ จะเห็นได้ว่าอากาศและน้ำเนี่ยเป็นสสารค่ะ เพราะว่าสัมผัสได้ มีน้ำหนัก แล้วก็ต้องการที่อยู่ค่ะ แต่เอ๊ะ นักเรียนกับทอสเนี่ยพอจะยกตัวอย่างสสารอื่นๆได้ไหมคะ อืม
ได้ครับ ทอสคิดว่าสิ่งของต่างๆ ทั้งสมุด ดินสอหรือว่าตัวของเราอ่ะ ก็น่าจะเป็นสสารใช่ไหมครับ
อืม นักเรียนเห็นด้วยไหมคะ ถ้าเห็นด้วยก็เยี่ยมมากๆเลยค่ะ สสารเนี่ยอยู่รอบตัวเรามากมายเลยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นย้อนกลับมาที่แอปเปิลค่ะ ยังจำแอปเปิลได้ไหมคะ อืม นักเรียนกับทอสเนี่ยคิดว่าแอปเปิลเป็นสสารไหมคะ
ผลแอปเปิลเป็นสสารแน่นอนครับ เพราะว่าจับต้องได้ ต้องการที่อยู่ แล้วก็มีน้ำหนักด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ อืม แอปเปิลก็เป็นสสารเหมือนกันค่ะ เอ๊ะ แล้วนักเรียนกับทอสเนี่ยคิดว่ามวลของแอปเปิลเนี่ยคือส่วนใดของแอปเปิลคะ
มวลของแอปเปิลก็ต้องเป็นเนื้อของแอปเปิลใช่ไหมครับ
ลองดูดีๆนะคะ ที่บอกว่ามวลเป็นปริมาณเนื้อของสสารทั้งหมดที่ประกอบเป็นวัตถุนั้น แอปเปิลลูกนี้มีแต่เนื้อแอปเปิลไหมคะ
เอ๊ะ แอปเปิลลูกนี้มีก้านด้วยครับ อ๋อ นั่นก็คือมวลของแอปเปิลลูกนี้ก็ต้องรวมก้านด้วยครับ
เก่งมากเลยค่ะ แล้วนักเรียนเนี่ยตอบได้เหมือนกับทอสไหมคะ มวลของแอปเปิลลูกนี้เนี่ยก็คือทุกอย่างทั้งหมดที่รวมเป็นแอปเปิลเลยค่ะ ทั้งเนื้อแอปเปิล เปลือก ก้าน เมล็ดด้านในด้วยนะคะ ทั้งหมดของผลนี้ก็คือมวลของแอปเปิลค่ะ เอ๊ะ ถ้าเปลี่ยนจากแอปเปิลเป็นร่างกายของทอสบ้างล่ะคะ คิดว่ามวลของร่างกายเนี่ยคือส่วนไหนบ้าง นักเรียนลองคิดดูด้วยนะคะ อืม ตอบได้ไหมคะ มวลของร่างกายของทอสก็เป็นปริมาณเนื้อของร่างกายทุกส่วนรวมกัน ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า และยังรวมถึงเล็บ ผมที่รวมเป็นทอสทั้งหมดเลยค่ะ คำถามต่อไปนะคะ มวลมีหน่วยเป็นอะไร อืม และมวลเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่อย่างไรคะ
มวลมีหน่วยเป็นกรัม หรือกิโลกรัมครับ แล้วมวลน่ะก็เปลี่ยนแปลงได้ ถ้ามีบางส่วนหายไปครับ
อืม ถูกต้องค่ะ นอกจากนี้นะคะ มวลเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ถ้ามีบางส่วนเนี่ยเพิ่มเข้ามาก็ได้เหมือนกันนะคะ อย่างถ้าเรากินแอปเปิลไปเรื่อยๆนะ มวลของแอปเปิลก็จะค่อยๆลดลงใช่ไหมคะ แต่มวลของร่างกายเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ เพราะเราเนี่ยกินแอปเปิลเข้าไปในร่างกายของเรานะคะ ทั้งมวลของแอปเปิลและมวลของร่างกายเราเนี่ยจึงเปลี่ยนแปลงไปค่ะ เอ๊ะ แล้วการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ของวัตถุเนี่ยทำให้มวลเปลี่ยนได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ ไม่ว่าที่ใดอ่ะก็จะมีมวลเท่าเดิมเลย ถ้าไม่มีส่วนที่ขาดไปหรือส่วนที่เพิ่มเข้ามาครับ
อืม เยี่ยมอีกแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปอ่านเรื่องราวในย่อหน้าต่อไปกันเลยค่ะ แล้วจากเรื่องราวในย่อหน้านี้ค่ะ นักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยค้นพบอะไร และค้นพบได้อย่างไรคะ นักเรียนคิดว่าอะไรคะ อืม อืม และทอสล่ะคะ
เซอร์ไอแซคนิวตันค้นพบแรงดึงดูดวัตถุหรือว่าแรงโน้มถ่วงครับ จากการที่เขาสังเกตผลแอปเปิลที่หล่นจากต้นลงสู่พื้นไงครับ
เก่งมากเลยค่ะ เมื่อเขาเห็นแบบนั้นนะคะ เขาก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมแอปเปิลเนี่ยค่ะ ถึงตกลงสู่พื้นทุกครั้งนะคะ ทำไมไม่ลอยขึ้นไปใช่ไหมคะ ทำให้เขานะคะ ค้นพบแรงโน้มถ่วงค่ะ แต่เอ๊ะ แล้วแรงโน้มถ่วงเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร อืม แล้วมีผลทำให้เกิดอะไรคะ นักเรียนคิดว่าไงคะ อืม แล้วทอสล่ะคะ
เป็นแรงที่มีทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางโลก ทำให้วัตถุมีน้ำหนักครับ
อืม เก่งมากเลยค่ะ ทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางโลกก็คือทิศที่พุ่งลงไปยังพื้นโลกนั่นเองค่ะ แสดงว่าแอปเปิลร่างกายของเราหรือวัตถุต่างๆ มีน้ำหนักได้เพราะมีแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำต่อแอปเปิลและต่อสิ่งต่างๆนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นเกียรติให้แก่ผู้ที่ค้นพบนะคะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยจึงให้หน่วยของแรงเนี่ยมีหน่วยเป็นอะไรคะ อืม นักเรียนทราบไหมเอ่ย น่าจะตอบกันได้นะคะ หน่วยของแรงก็คือนิวตันนั่นเองค่ะ และจากเรื่องที่ได้อ่านไปค่ะ นักเรียนและทอสเนี่ยช่วยกันสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ได้ไหมคะ มวลเป็นปริมาณเนื้อของสสารที่ประกอบกันเป็นวัตถุ มวลมีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมนะคะ เซอร์ไอแซคนิวตันเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ตั้งข้อสงสัยจากการสังเกตผลแอปเปิลแล้วศึกษาอย่างต่อเนื่อง จนค้นพบว่าโลกมีแรงดึงดูดหรือแรงโน้มถ่วง ซึ่งกระทำต่อมวลของวัตถุ ทำให้วัตถุมีน้ำหนัก และน้ำหนักมีหน่วยเป็นนิวตันนั่นเองค่ะ เราได้ข้อสรุปจากการอ่านไปแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนและทอสตอบข้อสงสัยได้หรือยังคะ ว่าทำไมตอนที่เราถือถุงแอปเปิลเนี่ย เราถึงรู้สึกหนัก
ก็แอปเปิลแต่ละถุงอะมีมวลเลยทำให้มีแรงโน้มถ่วงกระทำต่อแอปเปิลแอปเปิลก็เลยมีน้ำหนักได้ครับ
ใช่แล้วค่ะ ทีนี้นะคะ ครูกวางก็จะให้นักเรียนนะคะ มาตอบคำถามในรู้หรือยัง ซึ่งเป็นคำถามเดียวกันกับคิดก่อนอ่านนะคะ โดยนักเรียนเนี่ยสามารถดาวน์โหลดใบบันทึกกิจกรรมนะคะ แล้วก็มาตอบคำถามได้เลยค่ะ
เอาละค่ะ คำถามสามข้อนี้นะคะ เดี๋ยวครูเท็นจะลงไว้ให้นะคะ ใครสะดวกปริ้นก็ปริ้นนะคะ ใครไม่สะดวกปริ้นนะคะ ก็สามารถเขียนลงสมุดได้เลย เพราะว่ามันมีคำถามสั้นๆเอง เขียนข้อหนึ่งตอบ ตอบเสร็จเรียบร้อย ขีดเส้นใต้นะคะ แล้วก็เขียนข้อสองนะคะ ไม่จำเป็นต้องปริ้นออกมาก็ได้นะคะ มันไม่จำเป็นเลยนะคะ แค่คำถามสั้นๆสามอย่างนะคะ งานนี้จะเป็นการบ้านนะลูก นี่ นี่คือการบ้านของหนูนะคะนี่คือการบ้านของการเรียนคลิปนี้นะ แล้วก็นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะข้ามคลิปไปนิดนึง เนื่องจากว่าคลิปเนี่ยจะมีลักษณะของเอ่อการเฉลยคำตอบมาแล้วนะคะ แล้วครูจะลงคำตอบเฉลยคำตอบของงานการบ้านนี้ไว้ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะอ่ะเดี๋ยวเราดูต่อกันนิดนึงนะคะ อีกนิดเดียว
นักเรียนแล้วก็ทอนะคะ ก็จะได้กลับมาทำกิจกรรมที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงเพิ่มเติม เราจะเรียนรู้กันว่านอกจากแรงโน้มถ่วงเนี่ยทำให้วัตถุมีน้ำหนักแล้ว แรงโน้มถ่วงเนี่ยยังมีผลต่อวัตถุยังไงอีกบ้างค่ะ ซึ่งในครั้งหน้านะคะ นักเรียนสามารถเตรียมอุปกรณ์มาทำกิจกรรมกับครูกวางได้เลยค่ะ อุปกรณ์ก็มีดังนี้ค่ะ
นักเรียนเตรียมอุปกรณ์นะคะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอจดด้วยนะคะ ว่าครูกวางให้เตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ แต่ไม่เตรียมไม่ได้ไม่เป็นไรนะลูกนะคะ เอาเท่าที่ได้นะคะ เผื่อจะได้อ่าเรียนรู้กันไปนะคะ
แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนสามารถมาทำกิจกรรมแล้วก็สังเกตไปพร้อมๆกับครูกวางได้เลยค่ะ วันนี้ครูกวางกับทอสก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อ่านะคะนี่คือนะคะสิ่งที่อ่านักเรียนจะได้ดูตามคลิปนี้นะคะซึ่งนะคะเป็นไงครูกวางก็นะคะพูดจาช้าๆน่ารักดีนะคะเรากลับมาที่นะคะเรากลับมาที่นี่ตกลงเขาเป็นใครคะคนนี้นะคะตกลงเขาเป็นใครเอ่ยจำได้ไหมนะคะโอเคถูกต้องเลยก็คือเซอร์ไอแซคนิวตันนั่นเองนะคะที่เขาค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะซึ่งนะคะก็เป็นบุคคลสำคัญนะคะในวงการวิทยาศาสตร์อีกคนหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญมากๆเลยนะคะถ้าพูดถึงนักวิทยาศาสตร์แนวหน้าของโลกเนี่ยต้องมีเขาอยู่แน่นอนนะคะนะคะเขาบอกว่าเมื่อปล่อยวัตถุจากที่สูงในแนวดิ่งโดยเปรียบเทียบวัตถุที่มีขนาดใกล้เคียงกันนะคะแต่มวลต่างกันนะคะวัตถุที่มีมวลเท่ากันแต่รูปร่างต่างกันและวัตถุที่มีปริมาตรใกล้เคียงกันแต่มีสถานะต่างกันพบว่าวัตถุทุกชนิดนะคะจะมีการทิศทางการเคลื่อนที่เข้าหาพื้นโลกก็คือตกลงสู่พื้นโลกนั่นเองนะคะเมื่อทดลองนะคะก็นะคะวัตถุทุกชนิดเลยนะคะก็ตกลงสู่พื้นโลกแสดงว่ามีแรงดึงดูดของโลกหรือแรงโน้มถ่วงนะคะที่กระทำให้เคลื่อนที่ลงสู่พื้นโลกนะคะนักเรียนก็ลองอ่านเนื้อหาดูนะคะทบทวนคลิปนี้ดูนะคะแล้วก็คำถามของการบ้านเราสามข้อนั้นสามารถหาคำตอบได้ในคลิปมาตลอดทั้งคลิปเลยนะคะซึ่งไม่ได้ยากเลยนะคะทอดก็ตอบให้เราได้หลายข้อแล้วนะคะอ่าอย่างนี้นะคะการเคลื่อนที่ในทิศตรงกันข้ามนะคะก็กระโดดขึ้นกระโดดลงเนี่ยไม่ว่าจะลอยขึ้นแต่สุดท้ายก็ยังตกลงกลับสู่พื้นโลกอยู่ดีนะคะนี่คือสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันในเรื่องแรกของเรานะคะนักเรียนสามารถอ่านเนื้อหานะคะอ่านเนื้อหาตั้งใจอ่านถ้าเกิดอ่านไม่ทันนะคะพอสไว้ได้นะคะทุกอย่างเลยนะคะก็นะคะไม่หลุดลอยไปในอวกาศนะคะเพราะว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยจะถูกแรงดึงดูดของโลกกระทำให้ยึดติดกับโลกใบนี้นะคะเรากระโดดขึ้นสูงแค่ไหนก็ตามนะคะเราก็จะยังต้องตกลงสู่พื้นโลกอยู่ดีนะคะทำให้นะคะถ้าเกิดว่านะคะเราอยากกระโดดสูงแบบสูงขึ้นเราก็ต้องใช้แรงมากขึ้น นะคะ นี่คือ นะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ซึ่งนะคะเกี่ยวข้องกับน้ำหนัก ซึ่งเราก็ได้เรียนกันไปแล้วนะคะ มวลกับน้ำหนักของวัตถุเนี่ยค่ะเป็นอย่างไร นักเรียนก็ตอบได้เลยว่ามวลเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ มวลเปลี่ยนแปลงอย่างไรตามคำถาม นะคะ เครื่องชั่งอันนี้เราเรียนมาแล้ว จริงๆเรื่องมวลนะคะกับน้ำหนักเนี่ยคุณครูสอนนักเรียนแล้ว แต่วันนี้คุณครูให้มันเป็นการทบทวนเพื่อเราจะต้องเรียนเรื่องแรงโน้มถ่วง ซึ่งมันจะเกี่ยวเนื่องกันนะคะ อ่ะ นะคะ เดี๋ยวคุณครูลงคำถามนะคะไว้ให้ อ่ะลองดูเนื้อหานะคะ ลองดูเนื้อหา ซึ่งนะคะไม่ได้ยากเลย นะคะ เนื้อหาไม่ได้ยากเนาะ ลองดูว่าพวกเราเข้าใจแค่ไหน นะคะ มาดูซิ ว่าพวกเรานะคะจะ เอ๊ะ เห็นหน้าจอไหมเนาะ อ่าเดี๋ยวมาทวนการบ้านของเรากัน นะคะ เดี๋ยวมาทวนการบ้านของเรากัน เห็นหน้าจอชัดไหม นะคะ น่าจะพอประมาณอยู่นะคะ น่าจะพอประมาณอยู่เนาะ น่าจะเห็นได้นะคะ นะคะ จริงๆก็เป็นคำถามสามข้อที่เป็นการบ้านล่ะค่ะนะคะ มวลคืออะไร วัตถุมีน้ำหนักได้อย่างไร มวลและน้ำหนักของวัตถุเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ลายมือครูอาจจะหวัดนิดนึงนะคะ อาจจะหวัดนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวคุณครูลงใบงานไว้ให้ที่เป็นคำสวยๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็นะคะ สามารถตอบคำถามสามข้อนี้ส่งในอัลบั้มที่คุณครูจัดไว้ให้นะคะ แล้วก็ตั้งใจทำงานด้วยนะคะ เอาละค่ะ ตอบคำถามนี้ได้แล้ว เดี๋ยวครั้งหน้าอย่าลืมเตรียมสิ่งที่ครูกวางนะคะ ให้พวกเรา เตรียมมาได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแคปหน้าจอของครูกวางไว้ให้ว่าครูกวางเขาให้เตรียมอะไรบ้างเผื่อนักเรียนจะเอาไปเตรียมนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะนะคะพอเข้าใจเรื่องนะคะ มวลน้ำหนักนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกประมาณไหนไปได้บางส่วนแล้ว เดี๋ยวคาบหน้าเรามาเรียนกันต่อนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ